ก็ดีงามนะ วันนี้ก็ ขอ อำนาจพระพุทธธรรมพระสงฆ์ อำนวยอวยพร ให้ ทุกคนที่ ปฏิบัติ ดีปฏิบัติชอบ สร้างเหตุปัจจัยดี ก็ขอให้เหตุปัจจัยนั้นส่งผล ขยายผลออกไป ให้มาก ส่งผลกับตัวเองส่งผลกับครอบครัว ขยายออกไป แล้วก็ เดี๋ยวพอ เสร็จจากมาสเตอร์ให้ทุกคน แผ่ส่วนกุศลไปด้วยนะ ที่เราปฏิบัติเมื่อกี้นี้นะ ก็ให้ทุกคน ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องแหละตามเหตุปัจจัย ก็ สวัสดีทุกคน
เดี๋ยวอุทิศแผ่สามโลกพร้อมๆกันนะคะทุกคน น้อมนอบน้อมกราบบารมีท่าน mastr กราบเท้าท่าน mastr เจ้าค่ะ อุทิศแผ่สามโลกพร้อมๆกันนะ
Hello, welcome to KPQ Music Road.
AUX mode.
ออกทางลิ้นปี่ก่อนที่จะแผ่เมตตา ให้ได้ผลสูงสุดการแผ่เมตตา ต้องลดโทสะให้หมดนึกถึงพลังแห่งความเมตตาให้มากที่สุดคิดถึงศีลณปัจจุบันให้พร้อมเต็ม กำหนดพลังแห่งความเมตตาให้แผ่กระจายออกทางลิ้นปี่ไปให้ทั่วทั้งเบื้องซ้ายเบื้องขวาเบื้องหน้าเบื้องหลังเบื้องต่ำเบื้องสูง ไปในทุกๆมิติด้วยคำว่า สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัย ทั้งหมดทั้งสิ้นเถิด และก่อนที่จะอุทิศส่วนกุศล ให้ได้ผลสูงสุด ทำใจให้สะอาด ลดละความโลภความโกรธความหลงในใจนึกถึงพลังแห่งบุญกุศล ที่สั่งสมมาให้มากที่สุดคิดถึงศีลณปัจจุบันให้พร้อมเต็มกำหนด พลังแห่งกุศลผลบุญ ให้แผ่กระจายออกจากวางคิ้ว ไปให้ทั่วทั้งเบื้องซ้ายเบื้องขวาเบื้องหน้าเบื้องหลัง เบื้องต่ำเบื้องสูงไปในทุกๆมิติด้วยคำว่า ข้าพเจ้าตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมทำงานการทั้งหลาย มีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เทอญ